ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันอังคารนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายต่างประเทศของพรรคการเมืองต่างๆนะครับ ว่า จะสามารถมีนโยบายอะไรผูกมัดใจคนไทย คนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งได้หรือเปล่านะครับ ไปดูมุมมองแล้วก็ข้อเสนอเรื่องนี้นะครับ จากอาจารย์ดร.ปิติศรีแสงนาม Executive Director ของ ASEAN FOUDATION กันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ดร.ปิติครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับจุฬาครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับอาจารย์อยากเห็นนโยบายต่างประเทศของพรรคการเมืองต่างๆที่หาเสียงอยู่ในขณะนี้ ได้เห็นบ้างยังฮะ
ผมว่ามันมีอยู่บ้าง เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เขาเอาออกมาเป็นประเด็นในการหาเสียงกันอย่างจริงจัง
ครับ
เราเห็นบางพรรคเนี่ยเตรียมนโยบายพวกนี้นะครับ แล้วก็เตรียมดีด้วย เพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในเว็บไซต์
ฮะ
ในขณะที่บางพรรคก็ไม่มีพูดถึงเรื่องพวกนี้เลยก็มี
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับแล้วเราก็คือเรารู้แหละว่าเวลาเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
คนส่วนใหญ่จะตัดสินลงคะแนนโหวตจากเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องใกล้ตัวก่อน
ครับ แม้ว่า
แต่ในความเป็น
อย่างไต้หวันซึ่งเจอปัญหาการเมืองด้วยอย่างเงี้ย อาจารย์ก็บอกว่าเขาก็ตัดสินด้วยปากท้องนะ
ใช่ใช่ครับ ประเทศส่วนใหญ่ตัดสินการเลือกตั้งภายในประเทศด้วยปัญหาปากท้องภายในประเทศเป็นหลักครับ
อืมอืม
น้อยประเทศมากที่จะเน้นเรื่องของการต่างประเทศเป็นหลัก
ครับ
ประเทศที่อาจจะเห็นเยอะๆหน่อยที่เอาเรื่องการต่างประเทศมาเป็นเรื่องหลักเลยในการหาเสียงนะครับ สิงคโปร์ครับ
อ๋อเหรอฮะ
แต่สิงคโปร์ก็มีอยู่พรรคเดียว
อ่า
พรรคฝ่ายค้านเขาก็พูดเยอะ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ หรือกรณีของอินโดนีเซียที่เดี๋ยวเขาก็กำลังเข้าสู่เลือกตั้งเนี่ย
อืม
โอ้เรื่องนี้กลายเป็นจุดแข็งมากของ DPIP ซึ่งก็เป็นพรรคของที่สนับสนุนคุณโจโควิโดโดขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับ เพราะว่าในห้วงเวลาในระยะหลังเนี่ยบทบาทของอินโดนีเซียในเวทีโลกก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นในยุโรปในอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อถึงเวลา
อาจารย์ ในอินโดนีเซียที่อาจารย์ว่าต่างประเทศสำคัญนี้เขาแข่งขันกันเรื่องอะไรอยู่ฮะ
เลือกตั้ง เวลาเขาพูดถึงเรื่องของอินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
เขาพูดถึงบทบาทนำทางด้านเศรษฐกิจครับ
อืม
ในการที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง ของอาเซียน
โอ้
ในการที่จะดึงดูดเรื่องของเงินลงทุน
อืม
ในการที่จะปฏิรูปประเทศเพื่อให้ประเทศเนี่ยมีบทบาทในฐานะที่เป็นมหาอำนาจกลางในเวทีโลก
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเราเห็นรัฐมนตรีต่างประเทศเก่งๆของอินโดนีเซียต่อเนื่องถูกต้องไหมครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็มาร์ตี้นาตาเลกาวาถูกต้องไหมครับปัจจุบันก็รัตโนมาซูดีถูกต้องไหมครับที่มีบทบาทเชิงรุกสูงมากในเวทีอย่างเช่นเวทีภูมิภาค
อืม อืม ครับ
แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆผมคิดว่าองค์ความรู้ของคนไทยเราเองเนี่ยในเรื่องของการต่างประเทศดีขึ้นเยอะนะฮะ
อืม
สมัยก่อนนี้ข่าวต่างประเทศไม่มีคนดูนะครับ
ครับอืม
แล้ว สำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวต่างประเทศ5 ที
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มีรายการที่นั่งคุยกันเรื่องการต่างประเทศแบบจริงๆจังๆอย่างรายการเราก็คุยกันเรื่องนี้ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็มีคนฟัง
อืม
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นเพราะว่าณปัจจุบันนี้ครับเรื่องหนึ่งที่ผมถือว่า น่าจะเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อยากจะให้เป็น1 ใน 10นโยบายที่อยากเห็นถ้าเกิดว่าจะต้องเดินหน้าสู่สนามเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศด้วยก็คือ ทำยังไงถึงจะสร้าง global mindset ให้คนไทย
อืม
ให้คนไทยอย่ามองว่าประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ
ยังไงนะ global mindset อืมอืม
ไอ้การมองว่าเราเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลแล้วก็ทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องต้องมาเคลมกันว่าใครเป็นเจ้าของอันนั้นใครเป็นเจ้าของอันนี้เนี่ย ยิ่งทำยิ่งมีแต่ความทุกข์นะฮะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> คือมันไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ใครเลยถูกต้องไหมครับ
ตอนนั้นเรียกว่าชาตินิยมจนไม่ถูกทางแล้วป่ะฮะ
ถูกถ้าเทียบกับว่าเรา มองว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของร่วมกันนะ
อ่า
แล้วเราจะสามารถที่จะ ทำประโยชน์อะไรจากความเป็นเจ้าของร่วมกันนี้ได้
ครับ
แล้วมาช่วยกันทำมาหากินในเรื่องนี้ แล้วในที่สุดทุกประเทศก็เอาผลประโยชน์เหล่านี้มาแบ่งปันกันน่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นของดีที่เกิดขึ้นไม่ใช่คือต้องเข้าใจนะครับว่าคำว่ากัมพูชาคำว่าไทยคำว่าพม่าเนี่ย
อืม อืม
มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะฮะ ไม่มีนะครับคำว่าสยามไม่มีนะครับไม่มีนะครับคำว่าประเทศไทยประเทศไทยเพิ่งชื่อประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะฮะ
อืม อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราล้วนแล้วแต่อยู่ใน ภูมิภาคที่เรียกปัจจุบันนี้ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
โดยเฉพาะที่เราอยู่ใกล้ชิดกันเป็นเมนแลนด์ที่เราอยู่เชื่อมโยงกันไทยเมียนมาสปป.ลาวกัมพูชาเวียดนาม อาจจะขึ้นไปจนถึงจีนแผ่นดินใหญ่อาจจะลงไปจนถึงสิงคโปร์อินโดนีเซีย
ครับ
เรื่องพวกนี้ผมคิดว่าถ้าเราเอาความคิดที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วมองว่าในความเป็นจริงเนี่ย เราเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่มันเป็น กลไกที่มันเชื่อมโยงสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วเรามาแสวงหาประโยชน์ร่วมกันตรงนี้ผมคิดว่าดีกว่า
อาจจะมีคนมอง
ลองนึกภาพ
อีกมุมฮะอาจารย์ว่าถึงแม้เมื่อก่อนไม่ได้เป็นประเทศแต่ละประเทศอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นราชอาณาจักรหรือเป็นอาณาจักรที่ รบราฆ่าฟันกันมาพอสมควรเลยในอดีตนะฮะ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องของคนอยุธยากับคนของ นึกออกไหมฮะ คนของอยุธยากับคนของ
คนละยุคสมัย พุกาม
พุกามกับคนของ
นครวัด
องอ
ไทยรามัน
ูถูกต้องไหมครับกับคนของอาณาจักรเขมรโบราณถูกต้องไหมครับ ศรียโสธรปุระอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ เอาเข้าจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องของคนในศตวรรษที่21แล้วนะฮะ
ครับ
คือเวลาเรามองเรื่องพวกนี้เราเรียนรู้ได้
อืม อืม
แต่อย่าไปอินกับมัน
อืม
ซะจนทำให้เกลียดกัน
ครับ
นึกออกไหมฮะไอเนี้ยน่ากลัวคือถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้จากมัน แล้วโอ้โหเพราะเขาสู้รบปรบมือกันไง
ครับ
ในที่สุดทุกคนอ่อนแอหมดแล้วพอทุกคนอ่อนแอหมดก็อย่างนี้ไงเราถึงถูกกินรวบแล้วก็ถูกฝรั่งต่างชาติเข้ามา
อืม อืม อืม
ล่าเป็นอาณานิคมได้
ครับ
ถ้าเกิดเรามองอีกสักมุมนึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเข้มแข็งกว่านี้ถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกันมากกว่านี้
อืม
เราก็อาจจะไม่ต้องมีประวัติศาสตร์บาดแผลในยุคล่าอาณานิคมขนาดนั้นก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
และแน่นอนเราก็อย่าเอาให้ความแตกแยกพวกนั้นมารังเกียจรังงอนกันในศตวรรษที่21อ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นไอ้
เอาอดีตมารับใช้ปัจจุบันไม่ใช่เอาปัจจุบันไปรับใช้อดีต
ถูกใช่มันถึงเวลาบางทีมันอาจจะต้องแบบ move on อะไรบางอย่างหลายๆเรื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็เราเองคงจะใช้ประโยชน์จากเรื่องเหล่านี้ได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยต้องอย่าลืมนะฮะว่า โลกมันเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิด
ครับ
เรื่องของการต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องของกระทรวงการต่างประเทศอีกต่อไปแล้วแหละ
อืม
แต่ผมลองนึกภาพดูนะครับว่า
อืม
เดี๋ยวนี้เวลาเราผลิตเราก็ผลิตเพื่อส่งออก
อ่า
ใช่ไหมครับแล้วเวลาผลิตเราก็ไม่ได้ใช้แต่เฉพาะวัตถุดิบในประเทศเนาะ
ครับ
เราก็นำเข้าวัตถุดิบเราก็นำเข้าแรงงานจากต่างประเทศ
อืม
แล้วเวลาเราขายเราก็ขายในตลาดโลก
อืม
เวลาเราซื้อเราเองก็ วันนี้เราอยากกินซูชิดีๆ
อืม
เราก็อยากได้เนื้อปลาจากตลาดปลา ในญี่ปุ่น ที่สามารถส่งมาถึงมือเราได้ภายในชั่วข้ามวัน
ครับ อืม
แล้วเราก็ enjoy life เราก็มีความสุขกับการกินอาหารพวกนั้นถูกต้องไหมครับ
อืม อืมอ่า
สงกรานต์ที่ผ่านมาหลายๆคนก็เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่า
ถูกต้องไหมครับหรือลองนึกภาพดูอันเรื่องใกล้ตัวอย่างเช่น สงครามในยูเครน
อืม
สงครามในยูเครนเกิดขึ้นประเทศไทยถึงแม้มูลค่าการค้ากับยูเครนไม่ได้เยอะเลยนะครับ
ครับ
จิบจ้อยมากไม่ถึง 1% ของการค้ารวมของประเทศไทยด้วยซ้ำแต่
ครับ
เราพึ่งพาข้าวสาลีจำนวนมากจากยูเครน
อืม
เราพึ่งพาข้าวสาลีจำนวนมากจากรัสเซีย
อืม
และด้วยสงครามด้วยการคว่ำบาตรทางการค้าด้วยมาตรการกีดกันต่างๆอะไรที่เราผลิตเราใช้ข้าวสาลีเป็นวัตถุดิบหลักครับ
แพงหมด
มาม่า
อืม
เพราะนั้นมาม่าคือโอ้โห สินค้าจำเป็นใช่ไหมครับสินค้ายังชีพโดยเฉพาะช่วงปลายเดือน
อืม อืม
ราคายังขึ้นเลยเพราะสงครามที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ
อ่าอ่า
เห็นไหมฮะไอ้ความใกล้ตัวของการต่างประเทศเนี่ยมันเริ่มเข้ามาหาเราละ
ครับ
หรือลองนึกภาพดูวันนี้เชียงใหม่กับกรุงเทพ
อืม
ติด 5 อันดับแรกของโลกที่มีฝุ่นละอองหมอกควันโดยเฉพาะ PM 2.5 เกินมาตรฐานไปเยอะมากเลย
อืม
ถามว่ามันเกินมาตรฐานเพราะอะไร
อืม
แน่นอนที่มันเกินมาตรฐานส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า มีการเผา ในที่เปิดโล่ง
ครับ
แล้วเขาเผาอะไร เขาเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรโดยเฉพาะตอซังโดยเฉพาะฟางโดยเฉพาะอะไรที่มันอยู่ในพื้นที่การเกษตร
อืม อืม
ถามว่าอ้าวประเทศไทยเราคุมเรื่องพวกนี้หนักเลยไม่ใช่เหรอเราคุม แต่ หลายๆครั้งของพวกนี้มันไร้สัญชาตินะครับ
อืม
มันข้ามพรมแดนเข้ามา
อืมอืม
อย่างเงี้ยการต่างประเทศครับ
อืม
ลองนึกภาพตัวเวลามันข้ามพรมแดนเข้ามาเนี่ยมันข้ามพรมแดนเข้ามาเพราะอะไร ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเมื่อยูเครนและรัสเซียทำสงคราม
อืม
เขาก็เลยไม่ได้สามารถที่จะส่งออก
ครับ
สินค้าหลักของเขาที่มาจากไอ้พวกข้าวสาลีข้าวโพดได้เหมือนเดิมนั่นก็คืออาหารสัตว์
ครับ
ประเทศไทยก็กลายเป็นประเทศที่ผลิตอาหารสัตว์มากที่สุดในโลก
อ่า
เวลาเราจะผลิตอาหารสัตว์มากที่สุดในโลกได้เราก็ต้องนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อืม อืม
โดยเฉพาะนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เพราะในความเป็นจริงเราจะอ้างว่าโอ๊ยประเทศเพื่อนบ้านเผาแล้วเรารับผลกรรม เราก็อ้างไม่ได้เต็มปากครับเพราะว่า
อืม ก็เราไปซื้อเข้ามา
ที่ไปจ้างเขาปลูกและรับซื้อผลผลิตของเขา
อืม อืม
ก็เป็นบริษัท
ครับ
เห็นไหมฮะว่าโอ้โห จริงๆแล้วการต่างประเทศเนี่ยมันเชื่อมโยงสัมพันธ์กับเราเยอะมากแล้วถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างทัศนคติให้ถูกต้องได้ว่าเราควรจะมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเขา
ครับ
แต่เป็นเรื่องของเราแต่เป็นเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันในภูมิภาคในโลกในทวีปเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่เฉพาะเราจะแก้ปัญหาหลายๆเรื่องได้นะครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะ สร้างโอกาสให้คนไทยมองเห็นได้ว่าเฮ้ยจริงๆเรายังมีโอกาสอยู่ในเวทีโลกอยู่ในเวทีภูมิภาคตั้งเยอะตั้งแยะนี่
ครับ
ปัญหาก็คือเราก็ไม่เห็นนะครับว่าจะมีพรรคไหนออกมาบอกว่าเรามาสร้างทัศนคติแบบนี้ให้คนไทยกันเถอะ
เมื่อสำคัญขนาดนี้ พรรคการเมืองควรจะมี หน้าที่หรือมีบทบาทในการนำเสนอนโยบายต่างประเทศแบบไหนอาจารย์อยากเห็นแบบไหน
ก็ข้อแรกคือนี่ผมเขียนไว้10ข้อนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าเวลาเราคงไม่พอไม่งั้นเดี๋ยวเราก็คุยไปเรื่อยๆอาทิตย์ละข้อข้อสองข้อ
หรือสองตอน อ่าได้ได้ฮะได้
นะครับผมว่าเผลอๆอาจจะคุยได้สัก5ตอน เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยาวขนาดนั้น
ผมเล่าให้ฟังก่อนว่าที่ผมเขียนแล้วเผยแพร่ไว้ว่า
อ่า ครับ
อยากเห็น10ข้อเนี่ยทั้ง10ข้อมีอะไรบ้างแบบสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายความลงไปในรายละเอียด
ฮะ ฮะ ได้ครับ ได้ครับได้
แรกเมื่อกี้เราพูดในรายละเอียดไปบ้างละเรื่องก็คือ สร้าง global mindset
อืม
ทำให้คนไทยคิดว่าเรื่องการต่างประเทศเป็นเรื่องของทุกคนเป็นเรื่องใกล้ตัว ครับ
อืม
ข้อที่2เมื่อเราเริ่มรู้เรื่องของการต่างประเทศแล้วข้อที่2คือต้องเลิกมองการต่างประเทศแบบเชียร์มวย
แบบไหนนะฮะ
ว่า เชียร์มวยครับ
เชียร์มวยอ๋อ
นี้ในเวทีโลกมันมีคู่ขัดแย้งใช่ไหม
ครับครับ
โดยเฉพาะอเมริกากับจีน
อืม
มหาอำนาจเก่ากับมหาอำนาจใหม่เพราะฉะนั้น วิธีการที่เราต้องพูดและทำความเข้าใจกับประชาชนก็คือเราต้องไม่เลือกข้างมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจจีนหรือมหาอำนาจอเมริกา
อืม อืม
แต่ผู้นำที่จะมาเป็นนายกคนใหม่รัฐมนตรีท่านใหม่เนี่ยต้องประกาศจุดยืนให้ชัดเจนครับว่าประเทศไทยเลือกอยู่ข้างเดียวเท่านั้นคือข้างรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย
แต่ถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องยกมือในเวทีระหว่างประเทศอยู่ดีว่าจะเอาทางไหน
ใช่ ถูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องไปลงในรายละเอียดต่อว่าแล้วการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยเนี่ยหนึ่งไอ้ผลประโยชน์นั้นน่ะมันมีหลายมิติ
อืม
แต่ละมิติทำยังไงอันนี้น่าจะเป็นข้อที่3ที่อยากเห็นก็คือทำยังไงให้มันเป็นประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม หลายๆพรรคบอกว่าเฮ้ยเราทำสสรไหมแก้รัฐธรรมนูญ
อ่า อ่า
ถ้ามันมีกระบวนการแบบนั้นได้ที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้อะ
อืม
เราให้ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วทำให้เขารับรู้ได้ไหมว่าผลประโยชน์ของประเทศไทยในแต่ละมิติอ่ะ มันอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม อืม
มิติเศรษฐกิจเราต้องการอะไร
ครับ
แล้วเราจะเป็นเพื่อนกับใครแล้วเราจะดึงใครมาถ่วงดุลแล้วเราจะยึดมั่นหลักการตรงไหน
อืม อืม อืม
มิติสังคมเป็นยังไงมิติเทคโนโลยีเป็นยังไง
อืม อืม
นึกออกไหมฮะอันนี้เป็นนโยบายที่3นะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอน ถ้าเราจะมีผลประโยชน์แบบนั้นและเราจะต้องถ่วงดุลเพื่อรักษาผลประโยชน์นั่นก็เลยมาสู่ข้อที่4ครับนั่นก็คือเราต้องเล่นบทบาทนำในอาเซียน
อืม
เพราะอาเซียนจะเป็นฐานสำคัญที่ทำให้เรามีอำนาจต่อรองครับ
ครับ
แล้วก็ไปสู่ข้อที่5นั่นก็คือในหมู่อาเซียนครับ
อาจารย์ฮะ นิดนึงเล่นบทบาทนำในอาเซียนนี่ไม่ได้หมายถึงเป็นประธานอาเซียน คืออยู่ที่เนื้อหาคอนเทนต์ที่เราจะใส่เข้าไปแสดงออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นประธานอาเซียนเป็นประธานหมุนเวียนครับตำแหน่งหมุนเวียน
อืม
ปีนี้อินโดนีเซียปีหน้าสปป.ลาวตามตัวอักษร
ครับ ครับ
เพราะนั้นกว่าจะถึงประเทศไทยอีกทีนึงก็ 2029
<laughs>
เพราะนั้นไม่ต้องรอนะครับแต่เราสามารถที่จะ take lead เล่นบทบาทนำได้
อืม ครับ
ผู้นำควรจะต้องรู้ครับว่าเวลาไปประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน เวลาไปประชุมระดับรัฐมนตรีในแต่ละมิติ เราต้อง เสนออะไร เรายอมเรื่องอะไรเราต้องไม่ยอมเรื่องอะไรเราต้องเล่นบทบาทนำเรื่องอะไร
อืม
เรื่องพวกนี้ผมคิดว่า
อืม
คนที่จะขึ้นมาเป็นระดับรัฐมนตรีซึ่งเขาจะต้องนำเสนอกับผู้นำและในขณะเดียวกันเขาก็จะต้องตั้งคนขึ้นมาเป็น senior officer หรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงเพื่อที่จะไปทำงานต่อ
ครับ
ต้องมีวิธี นะครับเพื่อที่จะเล่นบทบาทนำในเวทีอาเซียน
อืม อืม
แล้วก็นำไปสู่ข้อที่5ก็คือในกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยมันยังมีกลุ่มที่เราต้องให้ความสำคัญมากยิ่งไปกว่าอาเซียนธรรมดาอีก นั่นก็คือประเทศที่มีพรมแดนติดกับเรา
ครับ
ใช่ไหมครับจากเหนือเนี่ยเมียนมา
อืมอืม
ถ้ามองตามเข็มนาฬิกามาทางตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นสปป.ลาว
ครับ
ลงมาทางตะวันออกเป็นกัมพูชา ลงไปทางใต้เป็นมาเลเซียแล้วก็ย้อนกลับมาทางตะวันตกก็คือเมียนมา
อืม
4ประเทศนี้เนี่ยต้องเป็น first priority
อืม
นโยบายต้องไม่ใช่มาจากกรุงเทพ
อืม
และนโยบายต้องไม่ใช่ไปกำหนดกันที่จาการ์ตาที่เป็นที่ตั้งของสำนักเลขาธิการอาเซียน
อืม อืม
หรือไปกำหนดกันและยิ่งแย่กว่าอีกไปกำหนดกันที่เจนีวาที่นิวยอร์กที่วอชิงตันดีซีที่โตเกียวที่ปักกิ่งไม่ใช่
อืม อืม
นโยบายต้องเกิดจากการที่ เรา เชิญคนที่เป็นคนของเรา
ครับ
เป็นเอเจนต์ของเราเช่นเอกอัครราชทูตที่ประจำอยู่ในเมืองสำคัญสำคัญเหล่านั้นนะ แล้วก็หน่วยงานระดับสูงในภาคในส่วนกลาง
ครับ
ลงไปที่จังหวัดลงไปที่ชายแดนแล้วคุยกับส่วนท้องถิ่นได้ไหม
ครับ
คุยกับสาธารณสุขคุยกับตำรวจตระเวนชายแดนคุยกับกองทัพภาคคุยกับนักธุรกิจที่เขาค้าชายแดนตรงนั้นแล้วทำนโยบายร่วมกันได้ไหม
อืม
ว่ากับประเทศเพื่อนบ้านเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนั้น5ข้อที่5ละ
อ่าอ่า
ข้อที่6จากนโยบายกับประเทศเพื่อนบ้านก็ต้องมองให้ใหญ่ขึ้นมาอีกก็คือนโยบายกับมหาอำนาจใกล้บ้าน
อืม
มหาอำนาจใกล้บ้านก็มีอยู่2คนถูกต้องไหมครับ
ครับ
นั่นก็คือจีนกับอินเดีย
อืม
นะจีนกับอินเดียเนี่ยโอ้โหอยู่ใกล้บ้านเรามากถูกต้องไหมครับแล้วเขาจามทีเดียวเราก็ติดหวัดอ่ะ
สองประเทศนี้ก็เกือบครึ่งโลกนะอืม
ในขณะที่ถ้าเขารวย แล้วเขากินของเราใช้ของเรามาเที่ยวประเทศเรา
เรารวยด้วย
เราก็ได้ประโยชน์
อืม
เพราะนั้นเราก็ต้องมีนโยบายที่มันเป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนนะว่าเราจะยังไงกับจีนเราจะยังไงกับอินเดีย ถูกต้องไหมครับ เพื่อนบ้านใกล้ชิดที่สุดไปแล้วมหาอำนาจแล้ว
อืม
ก็ต้องไปถึงข้อ7ครับว่าแล้วประเทศอื่นๆในโลก
อืม
ยุทธศาสตร์การค้าของประเทศไทยจะเป็นยังไง
อืม
เราควรจะต้องเร่งทำ FTA กับใคร
อืม
ในแต่ละ FTA จะเปิดเรื่องอะไรบ้างไม่เปิดเรื่องอะไรบ้างเรื่องไหนเป็นข้อที่ต้องสงวนไว้เรื่องไหนต้องเป็นข้อที่แบบจะเป็นจะตายยังไงต้องเปิดให้ได้
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
อ่า
นะครับเพราะนั้นเชิงพื้นที่เสร็จ คราวนี้ต้องเป็นเรื่องของเชิงเวลาบ้าง
ครับ
เชิงเวลาก็คือ มันมี time and space ถูกต้องไหมเมื่อกี้เราพูด space ไปละพื้นที่
อืม
อันนี้มันก็ต้องมี time ใช่ไหมครับ
อืม
time ก็คือต้องมองไปข้างหน้า
อืม
เรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแล้วต้องมองไปข้างหน้าก็คือเรื่อง สิ่งแวดล้อม
อืม
ใช่ไหม climate change ถูกต้องไหมครับ
อืม
เพราะเดี๋ยว climate change เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับมาตรการกีดกันทางการค้า
ปากท้อง
เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ใหม่ๆใช่ไหมอย่างเช่นขั้วโลกน้ำแข็งละลาย
ครับ
อย่างเช่นเรื่องใต้บาดาลใช่ไหมใต้ท้องน้ำทะเลลึกเหมืองแร่อย่างเช่นอวกาศที่มันจะไปยังไงต่อถูกต้องไหมครับ
อืม อืม ครับ
เพราะนั้นถ้ามองข้ามช่วงเวลาข้อที่9ละเราต้องมีนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมยังไง แล้วก็นำไปสู่ข้อที่8ข้อที่9ก็ต้องนำไปสู่อีกเรื่องนึงที่จะเป็นเรื่องของอนาคตด้วยนั่นก็คือ ยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม
อืม
ใช่ไหมคุณจะเอายังไงกับเรื่องพวกนี้ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเราเองไม่ใช่คนที่เป็นคนคิดค้นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม เราเป็นคนที่ต้องไปสร้างความร่วมมือกับคนอื่นๆต้องไปร่วมมือกับใครเรื่องอะไรถูกต้องไหมครับแล้วก็ข้อ10ข้อสุดท้ายก็คือ
ครับ
แล้วประเทศไทยเรามีจุดแข็งเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
จุดแข็งที่แข็งที่สุดของประเทศไทยคือเฮ้ยเรามีประวัติศาสตร์
อืม
เรามีประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
เรามีอาหารการกินเรามีศาสนา
อืม
เรามี pop music
อืม
เรามีธาตุทองซาวเรามี
อืม
ศิลปินดาราเรามีหนังไทยเรามีมวยไทยถูกไหมครับ เพราะนั้นเราต้องมียุทธศาสตร์ soft power แล้วขอกระซิบไว้นิดนึงว่า ยุทธศาสตร์ soft power เรื่องแรกที่ต้องทำเลยคือ ต้องส่งเสริม soft power แต่ต้องเลิกใช้คำว่า soft power
ใช้อะไรฮะ
ใช้อะไรก็ได้แต่ต้องเลิกใช้คำว่า soft power ครับ เพราะในความเป็น
ไทยไทเนสอะไรเงี้ยเหรอฮะ
เวลาเราพูดใช่ Thainess เพราะเวลาเราพูดถึงคำว่า power
อืม
ไม่มีใครอยากใต้อำนาจใครครับ
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นอำนาจที่เป็น hard power หรือ
อืม อืม
soft power
อืม
เพราะนั้นสังเกตดูประเทศที่เขาเก่งๆเรื่อง
อืม
soft power เนี่ย
เขาไม่ใช้คำนี้เลย
ถูกเกาหลีใช้คำว่า Hallyu ครับ Korean Wave แล้วเขาเอาคำว่า
อ๋อ อ่าฮะ
K ไปใส่ในทุกเรื่องถูกต้องไหมครับ K-pop K drama K lifestyle
อืมอืม อืม อืม
K เวลาพูดถึง connectivity ก็เปลี่ยนจาก connect ตัว C เป็นตัว K
ครับ
เห็นไหม
อืม
ญี่ปุ่นใช้คำว่าอะไรครับญี่ปุ่นใช้คำว่า Cool Japan
เจ อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น Cool Japan เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคุณจะส่งเสริมเรื่อง soft power <laughs> ไม่มีใครอยากใช้อำนาจเหนือใครโดยการบอกผมกำลังใช้อำนาจเหนือคุณเพราะนั้นต้องเลิกใช้คำว่า
ครับ
soft power ครับไอ้นี่คือภาพรวม10นโยบายที่
ครับ
ผมลองคิดๆเล่นๆดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราอาจจะค่อยๆลงกันไปทีละเรื่องทีละเรื่องเรายังมีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะถึงเรื่องของ
ครับ ดีครับ ดีครับดีครับอาจารย์
ครับ
แต่ว่าก่อนจะไปลงรายละเอียดของ10เรื่องนะฮะในคราวต่อไปผมขอทิ้งท้ายนิดนึงอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยในเมื่อเรื่องต่างประเทศสำคัญมากต่อประเทศ รายการเราคือ The Leader Insight ตัวผู้นำเองต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้อย่างแจ่มแจ้งไม่ใช่เฉพาะรัฐมนตรีต่างประเทศไม่ใช่ทีมต่างประเทศเท่านั้นนะฮะตัวผู้นำต้องเข้าใจมีวิสัยทัศน์เรื่องนี้แล้วผู้นำเองจะต้องสื่อสารกับสังคมได้ไหมเราเห็นผู้นำสิงคโปร์เราเห็นผู้นำอินโดนีเซียเห็นผู้นำมาเลเซียนะฮะสามารถที่จะทำหน้าที่ผู้นำได้อย่างเต็มภาคภูมิในการที่จะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ดำเนินนโยบายต่างประเทศเราควรจะต้องคำนึงถึงคุณสมบัติผู้นำตรงนี้ด้วยไหมฮะ
ถูกครับผมถึง อย่าง บางทีให้ถามว่าเฮ้ยเลือกตั้งครั้งนี้อาจารย์เลือกใครอ่ะ บางทีผม
<laughs> เข้าใจ
ยัง
คิดไม่ตก
คิดไม่ออก เพราะว่าเหมือนอย่างที่เมื่อกี้คุณจิระบอกอะว่า
ฮะ
ถ้าคุณจะเป็น leaders อะ
อืมอืม
คุณต้องมี insight เรื่องพวกนี้ถูกไหม
ต้องอินจริงๆไม่ใช่ว่า
คุณต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้อย่างถูกต้องแท้จริงคุณไม่ใช่แค่ต้องมี information นะ
อืมอืม
คุณต้องมี intelligence เลยด้วยซ้ำถูกต้องไหมครับเรื่องพวกนี้
อ่า อ่า อ่า
แล้วคำถามคือ เราเห็นคนที่รู้เรื่องพวกนี้
อืมอืม
ไปสรุปขอเปิดตัวเป็นคนที่ เข้ามาหรือยังหรืออย่างน้อยมีทีมก็ยังดี
อืมอืมสมมติสมัยก่อนก็คือ นึกถึงดรสลิมพิศวรรณเนี่ยเรานึกออกเลยว่าคนนี้ได้เลยใช่ไหมอาจารย์ แต่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะ
อันนั้นอ่ะ โดยปราศจากเงื่อนไขเลยครับ
ครับ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นละ
นึกออกไหมฮะแต่ว่า มันยังไม่มีอะไรที่แบบ shining แบบนั้นอะ
อืม
ผมยังนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำผมยังนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าถ้าแต่ละพรรค
มีเวลา อ่าฮะ
เอาคน จะเสนอขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมา
อืม อืมอืม จะเป็นใคร
ยืนด้วยกันจะเป็นใคร
อืม อืมมองไม่ออกใช่ใช่ไม่มีใครโดดเด่น
เราก็เห็น เราเห็นคนที่เก่งๆเยอะถูกต้องไหมครับ
ครับครับ
ประเทศไทยเรามีคนเก่งๆเรื่องการต่างประเทศเยอะถูกต้องไหมครับแต่ว่า
อืม
หลายๆท่านเองก็ไม่ได้ลงมาเล่นการเมืองแล้วอะลองนึกภาพ
อืม ใช่ครับ
ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีอนันต์ปัญญารชุนถูกต้องไหมครับ
อ่า
ท่านเอกอัครราชทูตเตชบุญนาคถูกต้องไหมครับหรือว่า
ครับ อืม
ท่านศาสตราจารย์ดรสุรเกียรติเสถียรไทยอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า ครับ
เราเห็นเรารู้ว่ามีคนเก่งๆอยู่
ชัดเจน ครับ
แต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าแล้วในพรรคการเมืองแต่ละพรรค มีพรรคไหนที่เสนอตัวที่เป็นโอ้โห
อืม
คืออย่างสิงคโปร์อย่างเงี้ย
ฮะฮะ
ต่างประเทศคืออยู่ในมือของผู้นำเลย
อืม อืม
ถูกต้องไหมฮะ
เป็นเอง
อย่าง
อินโดนีเซีย
อเมริกาอย่างเงี้ยเราเห็นเลยใช่ไหมครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาเป็นอดีตอาจารย์ทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ฮาร์วาร์ดอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเขารู้เรื่องนี้รู้ลึกรู้จริงอ่ะอย่างอินโดนีเซียนี่ไม่ต้องพูดถึงสมัยก่อนหน้านี้คือมาร์ตี้นาตาเลกาวาสมัยปัจจุบันคือรัตโนมาซูดีซึ่งมีบทบาทเชิงรุกมากถูกต้องไหมครับ
อืม อืม ครับ อืม แม้แต่จีน
หรืออย่างในกรณี อิบราฮิมเอง
อืม
ก็มีบทบาทโดดเด่นถูกต้องไหมฮะ
ครับ จีนเองก็โดดเด่นใช่ไหมตัวรัฐมนตรีต่างประเทศ
โอ้ลองนึกภาพถ้าคุณสามารถเอาผู้แทนของอิหร่านกับซาอุดีที่เขาเกลียดกันมา10 ปีมาจับมือกันได้เนี่ย
ไม่ธรรมดา
มันไม่ใช่มือธรรมดาครับมันต้องเป็นมือประสานที่แต่เราเองก็คงไม่ได้เป็นมหาอำนาจในระดับนั้นถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
เราบทบาทของเราต้องเป็น middle power
ครับ
เป็นคนที่เป็นคนถ่วงดุลถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้น อยากเห็นจริงๆว่า คือถ้ามีดีเบตเนอะน่าจะมีดีเบตแบบ เอาว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของแต่ละพรรคมาดีเบตปรากฏ
เอาตัวจริง อืมอืม เห็นด้วย เห็นด้วย
ไม่มีใครตอบคำเชิญเนี่ยน่ากลัวจะน่ากลัวก็จะน่ากลัวไปอีกแบบ
เห็นด้วยเห็นด้วย ครับยังมีเวลาเดือนหนึ่งอาจารย์นอกจาก10ข้อที่อาจารย์ว่ามาแล้วสำคัญหมดนะฮะตัวบุคคลที่จะฉายแววออกมานะฮะใครจะเป็นผู้นำในเรื่องของต่างประเทศได้อาจจะเป็นผู้นำพรรคเองผู้นำประเทศเองหรือว่ารัฐมนตรีต่างประเทศยังมีโอกาสให้พรรคเสนอตัวมานะฮะอาจารย์จะคอยดูอยู่นะแล้วก็พร้อมจะเชียร์คนที่มีคุณสมบัติ
ถ้ามีเมื่อไหร่นี้ผมเดี๋ยวผมเป็นหัวคะแนนให้
ได้ฮะได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเป็นหัวคะแนนให้
ได้ได้ เอาละครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาแกะไอ้นโยบายต่างๆ10ข้อกันแล้วก็เราฟังผลด้วยนะฮะว่า
ครับ ได้
จะมีใครเสนอตัวมาให้อาจารย์แล้วก็พวกเราเนี่ยในเรื่องของ
ได้ ได้
นโยบายต่างประเทศของประเทศไทย
แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หนึ่งแล้วก็คุยกันไปสักสองสามข้อสองสามข้อเลยครับเลือกตั้งพอดี
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์
โอเคครับครับ
ดร.
ครับครับยินดีครับ
ปิติครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็หมดเวลาในช่วงแรกแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักสักครู่หนึ่งนะครับช่วงที่2ไปติดตามเรื่องของนโยบายแจกเงินนะครับว่าดร.อนุสรณ์ธรรมใจเห็นด้วยหรือเปล่ากับเรื่องนี้แล้วก็มีข้อเสนออะไรบ้างเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจพรรคการเมืองครับสักครู่นึงครับ